เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์ยุทธนาสุริยะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการเปิดการประชุมถอดบทเรียนด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในงานบุรีรัมย์มาราธอนปี 2560 และนายแพทย์ศิลาจิระวิการกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชำนิ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนและถอดบทเรียน ผู้เข้าร่วมถอดบทเรียนได้แก่ ผู้แทนงานการแพทย์ฉุกเฉิน ผู้รับผิดชอบงานปฐมพยาบาล ผู้รับผิดชอบงาน Medical Center ผู้รับผิดชอบงานกายภาพบำบัด พยาบาลคู่มอเตอร์แลนด์และมูลนิธิสว่างจรรยาธรรมบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ ลานกิจกรรมหน้าคลินิกทันตกรรม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์ยุทธนาสุริยะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมไทย วิถีใหม่ใส่ใจผู้สูงอายุ เนื่องในวันสงกรานต์ปี 2564 เพื่อสร้างความตระหนักถึงคุณค่าของผู้สูงอายุ และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคมตามศักยภาพของตนเองได้อย่างมีคุณค่าและมีศักดิ์ศรี โดยในงานมีการตรวจประเมินสุขภาพผู้สูงอายุ ด้วยเครื่องตรวจองค์ประกอบของร่างกาย ตรวจสุขภาพฟัน สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และมอบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพสมบูรณ์ มีผู้แทนผู้สูงอายุร่วมงานจำนวน 16 คน เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ออกตรวจเยี่ยมด่านบูรณาการอุบัติเหตุจราจรทางถนน และมาตรการคัดกรองป้องกันโควิด -19 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2564 ในเขตอำเภอคูเมืองและอำเภอแคนดง
เหนื่อยล้า หวั่นไหว ทุ่มเทสุดหัวใจสายตัวแทบขาด ตรงหน้า มีโรคร้าย จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อนล้า อยากมีใครซับน้ำตาได้ไหม เจอหน้าครอบครัวตัวเองแต่กอดกันไม่ได้ ปวดใจสิ้นดี จะมีใครเข้าใจ แต่อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ